หญิงอย่างเจ้าไม่ ดังคำที่เขากล่าวกันเอาไว้ เกิดเป็นหญิง ควรเห็นว่าเป็นหญิง ต้องงามยิ่ง
สุภาพจิต
มารยาทอัจฉาใส
อุ้ย
อยู่ในนี้นะ
ปากกล่อมลูก มือไกวเป ลูกเหไกว
ตายแล้ว
นี่
มือมีไว้ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
อ๋อ องค์หญิงอย่าไปยอมนะเพคะ
ยอมไหมคะ
อืม
ใช่ว่าผู้หญิงอย่างเรา จะทำศึกทำสงครามไม่เป็น แล้วท่านเคยได้ยินไหม เปลก็ไกว ดาบก็แกว่ง แข็งหรือไม่
แข็งสิจ๊ะ
เฮ้ย
ไม่ว่างใช่ไหม
อะไรแข็ง
แข็งแรง
อ๋อแล้วไป
อย่ายามหญิง หญิงไทย ไม่ใช่ชั่ว
ว่าไปไหมคะ
ไหนลำบาก ไหนตรากตรำ ไหนทำครัว
สู้มันเพคะ
เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่ว
นี่
ผัว เมื่อไหร่
สู้เขาเลยค่ะ
ไม่กลัวมันนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ช่วงจิต สู้ได้อยู่แล้ว
ฟันให้ขาดครึ่งเลย
โอ้
ขอเจ้าจงหยุดอาวุธไว้
ทำไมฮะ
เหตุไฉน ไม่คิด
หยุดพูดอย่างนี้นะ
เจ้าเป็นผู้หญิง ตัวนิดนิด
อย่าไม่ดูถูก
โอ้ย
เดี๋ยว
กันนะ
จะผิดพลาดพลั้ง
ถูกไหมคะ
เจ้าจะ มาตาย ไร้เหตุผล ถ้าคิดท้าชน ต่อตี
อย่าไปยอมนะเพคะ
ขอน้องนั้นจง เชื่อพี่เพราะว่า ไม่มีเยี่ยงอย่าง
ไม่เคยกลัวเหรอ
ถ้ากลัวแก้มน้องจะระบม พี่จะ
หญิงเก่ง
ค่อยดม
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ฉวยโอกาส
เป็นไง
ทำไมนะ
เป็นอย่างนี้แหละ
ร้ายกาจกันนะ
ทำไม
ทำไมไม่คน
ได้ฟังสุนท
ไม่เกี่ยว
ร อ่อนหวาน หัวใจไม่หวานอ่อนไหว พอได้ฟัง คำปราศัย เธอช่างเข้าใจ สอนสั่ง
ว่าไปเลย
ไม่ต้องมาตี ว่าทาง เลยนะพ่อพระ นักเทศ
เออ
มาสั่งสอ
สู้เขาไหมคะ
น ส่งเดช
ได้กินข้าวมาบ้างหรือเปล่า
ควรดูขอบเขตเสียบ้าง
สู้เขา
นิมนต์ไปเทศสักคืน แล้วน้องจะฝืน ใจฟัง ขอลดน้ำหนักด้วยทำไม
เออ
สู้เขานะเพคะ
ไม่ได้อ้วนขึ้นเอง เขาไดเอทอยู่
ไม่ได้อ้วนขึ้นเหมือนตัวเองนะ
ก็ดีแล้วจะกินอะไรอ่ะนึกถึงจิตใจคนอุ้มบ้างกันแล้วกัน
ทำไม นี่ หยุดพูดอย่างนี้นะ
ถ้าแน่จริงเข้ามา
เข้ามา
เฮ้ยสู้เขาได้ไหมคะองค์หญิง สองตัวมัดรวมมาเลย
กูรอ
อะไร
เออมันยังไงเรามัดรวม
อย่าไปยอมนะเพคะ
กูคนเดียวพอแล้วมึงอะ
องค์หญิง
ไป
ไป
อย่าเจ้าค่ะ
สุริยาเข้ามาขวาง
สุริยา
พี่ไปดู เป็นอะไรหรือเปล่าเพคะองค์หญิง
แล้วไปตบเขาทำไม